ทีนี้ก็มาถึงคำว่าชอบขัดแย้ง ชอบขัดแย้ง ซึ่งมีโดยมาก ชอบพูดขัดคอชอบพูดขัดแย้ง ยิ่งโง่ ยิ่งชอบขัดแย้ง ภาษาคนก็มันเป็นนิสัยของคนโง่นิสัยของคนพาล พาลแปลว่าคนโง่ คนอ่อนด้วยสติปัญญาอ่อนด้วยวิชาความรู้อ่อนด้วยคุณธรรมเรียกว่า คนพาล วิสัยหรือนิสัยของคนพาลจะชอบขัดแย้ง เพราะเขาอ่อนด้วยความดีหรือคุณค่า เขาก็ทำการขัดแย้งเพื่อให้คนอื่นพ่ายแพ้แล้วเขาก็จะเด่นขึ้นมา คอยสังเกตดูคนบางคนเป็นพระก็มีเป็นเณรก็มี มันชอบขัดแย้งเพื่อตัวเองมันเด่นขึ้นมา อุบาสกอุบาสิกาก็มี ระวังให้ดีๆนิสัยขัดแย้งเนี่ย มันเป็นนิสัยของคนพาล ในภาษาธรรม เรียกว่าอุปัทวะหรืออุบาท อุบาทนั่นแปลว่าความขัดแย้งมีความขัดแย้งที่ไหนมีอุบาทที่นั่น พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอน แนะนำหรือทำนองขอร้องว่าไม่ต้องไม่ทำการขัดแย้ง ตถาคตไม่กล่าวคำเป็นเหตุขัดแย้งใดๆในโลก เทวโลกมารโลกมนุษย์โลกพรหมโลกในหมู่สัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งสมณพราหมณ์ในทั้งหมดเนี่ยตถาคตไม่กล่าวคำขัดแย้ง พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลก เมื่อเขามีคำสอนในลัทธิต่างๆนานาชนิดอยู่ในโลกทั่วโลกไปแล้วครับ มันก็ไปตามแบบนั้นๆไม่ตรงกับของพระองค์แต่พระองค์ก็ไม่ขัดแย้ง พอตรัสรู้ขึ้นมาแล้วก็จะไม่พูดนั่นผิดนี่ผิดมึงผิด จะไม่พูดอย่างนั้น จะไม่กล่าวคำขัดแย้ง แต่จะแสดงความถูกต้องของพระองค์ออกไปว่าถ้าจะดับทุกข์ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ หรือว่าในหมู่พระอริยเจ้าผู้มีปัญญาเขาทำกันอย่างนี้ แต่ก็จะไม่พูดว่าที่แกของแกนั้นมันผิดหรือมันโง่หรือมันอะไรไม่มีพูดขัดแย้ง แสดงของตนออกไปกันแล้วกัน นี่มันจึงไม่มีเรื่องราว ไม่กระทบกระทั่งไม่ถูกจับฆ่าเสียตั้งแต่ แรกๆเนิ่นๆ ไม่สอน ศาสนาอยู่ได้เป็นหลายสิบปีก็เหตุนี้ไม่กล่าวคำขัดแย้ง เขาสอนเรื่องนรกสวรรค์กันอยู่อย่างนั้นก็ว่า ได้ ถ้าอยากจะไปสวรรค์ก็ทำดี เป็นกุศลกรรมบท ทำไม่ดีเป็นอกุศลกรรมบทก็ไปนรกตามแบบของท่านตามแบบของท่าน แต่ฉันจะบอกว่า ไอ้นรกน่ะมันอยู่ที่นี่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อทำผิด สวรรค์มันก็อยู่ที่นี่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อทำถูก ถ้าไม่ถูกตามเรื่องของอิทัปปัจจยตา ไม่เกิดความทุกข์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สวรรค์มันก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองก็มันทำถูก แต่ถ้ามันทำผิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เดือดร้อนเป็นนรกที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองเพราะมันทำผิด แล้วไม่ต้องรอต่อตายแล้วนะ ไอ้นรกสวรรค์ที่แท้จริงนี่ไม่ต้องรอต่อตายแล้วพอทำผิดก็เป็นนรกพอทำถูกก็เป็นสวรรค์ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่ท่านไม่ขัดแย้งว่าที่แกพูดนั้นมันโง่หรือมันผิด แต่แสดงที่ฉันเห็นฉันรู้จักคืออย่างนี้อย่างนี้ แล้วมนุษย์ก็เห็นได้เอง มนุษย์ก็พอใจไอ้นรกหรือสวรรค์ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะมันอยู่ที่นี่ มันสร้างเอาได้เดี๋ยวนี้แล้วมันบังคับได้ควบคุมได้อย่าให้เป็นอย่างนั้นแต่ให้เป็นอย่างนี้นี่มันจึงดีกว่า คำสั่งสอนของพระองค์ แสดงออกไป ว่าเป็นอย่างไรควรทำอย่างไรแต่ไม่ให้เป็นการขัดแย้งจะไม่พูดคำขัดแย้งว่าผิดต้องแกผิดมันฉันถูก เดี๋ยวนี้ระวังให้ดี คนเรามันไม่ทำตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าชอบกล่าวคำขัดแย้งขัดคอขัดอะไรต่างๆ จนเกิดความ ทะเลาะวิวาทบาดหมางกันในหมู่พวกเดียวกัน ถือศีลด้วยกันก็ขัดแย้งกันเรื่องศีลจนได้ทะเลาะกันเรื่องศีล ปฏิบัติสมาธิด้วยกันก็ขัดแย้งกันในเรื่องปฏิบัติสมาธิ อย่างนี้มันไม่ไหวหรอก มันเป็นความขัดแย้ง ความขัดแย้งคือสิ่งที่เรียกในภาษาบาลีว่าอุบาทหรืออุปัทวะ ความขัดแย้งในภาษาคนก็คืออยากจะเพิ่มความดีให้แก่ตัวโดยการขัดแย้งผู้อื่น แล้วก็ เป็นนิสัยของคนพาล ถ้าในภาษาธรรมให้ถือว่าเป็นภาวะอุบาทไม่พึงมีไม่ควรจะทำไม่ควรจะเกี่ยวข้องไม่ควรจะมีการขัดแย้ง เมื่อเราจะมีผลประโยชน์ขัดกันเราก็ทำความเข้าใจกันได้อย่ากล่าวคำขัดแย้งมันจะนำไปสู่การประหัตประหารกัน วินาศกันทั้งสองฝ่าย